การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สนับสนุนโครงการ ปั่นไปปลูกป่า ในวันสิ่งแวดล้อมบ้านโคกศรี ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้สังคมไทย ปลอดคาร์บอนด้วยการปลูกป่า วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา ณ ป่าโคกหินร่อง บ้านโคกศรี ตำบลนาดี อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ได้มีการดำเนินกิจกรรม โครงการปลูกป่า ในวันสิ่งแวดล้อมบ้านโคกศรี อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี โดยให้เป็นไปตามมติของชาวบ้านว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชุมชนบ้านโคกศรีกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมบ้านโคกศรี เป็นวาระของชุมชน กำหนดให้คนในชุมชนและภาคีเครือข่าย ร่วมกันปลูกต้นไม้ ฟื้นฟูพื้นที่ป่าชุมชน บ้านโคกศรีอย่างต่อเนื่อง และความหลากหลายทางนิเวศเป็นประจำทุกปี โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายนิวัฒน์ กำมหาวงศ์ ปลัดอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี เดินทางมาเป็นประธาน กล่าวเปิดโครงการ ปั่นไปปลูกป่า ในวันสิ่งแวดล้อมบ้านโคกศรี ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายวิชัยกาบขน ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรี กล่าวรายงาน อีกทั้งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติมงคลชัยอรัญญา หัวหน้าโครงการพลังงานชุมชน และนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นางดวงเดือนเฟื่องเจริญ หัวหน้าแผนกสร้างสรรค์โครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม นายพิชัยมุมทอง วิศวกรระดับสิบ กองบริหาร นายอนันต์ปั้นเก่า ช่างระดับเจ็ด นางสาวนิราพรรัตนทิพย์ พนักงานวิชาชีพระดับเจ็ด พร้อมผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ชุมชนบ้านโคกศรี ชมรมจักรยานเสือพันปี และนักศึกษาจากวิทยาลัยโลกคดีศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมทั้งสื่อมวลชน รวมทั้งสิ้นกว่า สี่ร้อย คน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อสืบสานส่งต่อ การอนุรักษ์ และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า รวมถึงการสร้างพื้นที่สีเขียว และเพื่อเป็นการสนองนโยบายของกฟผ.ด้านสังคมไทย ปลอดคาร์บอน ด้วยการปลูกป่า ซึ่งพื้นที่แห่งนี้มีสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ห้าร้อย เค วี อุดร สาม ขอนแก่น สี่ พาดผ่าน ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตติมงคลชัยอรัญญา หัวหน้าโครงการพลังงานชุมชนและนวัตกรรม เพื่อความยั่งยืน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้กล่าวถึงที่มาของโครงการว่า
วันนี้นะครับในฐานะที่โครงการพลังชุมชนและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะฮะ ซึ่งเป็นโครงการที่ก่อกำเนิดมาจากความร่วมมือของสี่สถาบัน นะครับได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สมาคม นัก พัฒนาศักยภาพและอัจฉริยภาพมนุษย์สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โครงการเองเราก็ ภูมิใจและดีใจนะฮะที่ได้มีส่วนร่วมในการ มาส่งเสริมกิจกรรมปลูกป่าในวันนี้ บ้านโคกศรีนั้นเป็นชุมชนหนึ่งที่เรา ค่อนข้างจะภูมิใจกับการ พัฒนาของเขาเองนะครับ เราเข้ามาครั้งแรกๆเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราต้องต้องต้องหยุดการลงทำลงชุมชนที่นี่ชั่วคราว เพราะในช่วงนั้นชุมชนยังไม่พร้อม ถ้าเรียนตรงๆก็คือว่า ตอนนั้นนี่ ในชุมชนนี่เราจะพบเรื่องการพนันเนี่ยทุกหนทุกหัวระแหงเลยนะนะแล้วก็ชุมชนก็ไม่ได้ตื่นตัว นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอชุมชนนี้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่บ้านห้วยยางซึ่งอยู่ที่ขอนแก่นใกล้ๆกันเนี่ย เขาก็เห็นว่าเออมันมันคงต้องทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเขาเองแล้วนะ ก็เลยเกิดโครงการที่เราทำเรื่องของการทำระบบประปาน้ำบาดาล แก้ปัญหาชุมชนเวลาที่เขาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และหลังจากนั้นเนี่ยชุมชนนี้ก็ตื่นตัวมาโดยตลอดนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเรามองเห็นว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จับต้องได้นะครับแล้วชาวบ้านก็เริ่มสำนึกเรื่องนี้มากขึ้น นะเราก็มาให้ความสำคัญ ในชุมชนเขตนี้เราส่งเสริมเรื่องการสร้างการปลูกป่าชุมชน ให้ชุมชนเป็นเจ้าของเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในในเครือข่ายป่าชุมชนนะครับ โคกศรี มีพัฒนาการตรงนี้อย่างรวดเร็วนะฮะเขาถึงขนาดกำหนดวันสิ่งแวดล้อมของชุมชนเขาเอง นะเขาจะไม่ไปปลูกต้นไม้วันสิ่งแวดล้อมโลกละแต่วันที่ยี่สิบสิงมิถุนายนนี่แหละนะเขาจะรู้เลยว่าทุกปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องมาร่วมมือร่วมใจกันทำที่นี่นะครับทุกปีก็จะมีการปลูกป่า นะฮะแล้วก็ทุกปีเนี่ยเราก็เห็นพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะเรามีสถานการณ์โควิด นะครับชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะระดมพลังจากภายนอกเข้ามาได้ นะเราก็จัดระบบเรียกว่าปลูกป่าออนไลน์นะฮะระดมทรัพยากรจากภายนอกจากกรุงเทพจากจังหวัดจากที่ไหนต่อไหนมานะโดยที่เงินที่บริจาคสมทบมาเนี่ยนะฮะจะเป็นเงินกองทุน เพื่อที่จะใช้เงินกองทุนตรงนี้มาคอยดูแลรักษาป่านะครับชาวบ้านในที่อยู่ในพื้นที่ก็ช่วยกันปลูกช่วยกันดูแล นะก็เป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วมาในปีนี้เนี่ยเราก็มาคิดกันอีกว่า เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงต่อกับป่าตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่าเออ ปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยมันกำลังคืบคลานเข้ามามากขึ้น ปัญหาไฟป่าเนี่ยมันเริ่มมีมามากขึ้น นะเพราะฉะนั้นการปลูกป่าในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลูกป่า แต่เราได้เริ่มสิ่งใหม่ก็คือการจัดระบบนะการป้องกันไฟป่านะไอ้แท้งน้ำข้างหลังเนี่ยที่จะขี่จากนะปั่นจักรยานแล้วสูบน้ำขึ้นไปเนี่ย นะครับนอกจากตรงนี้มันจะมีท่อส่งน้ำไปยังสี่สี่สี่ทิศนะฮะของป่านี้ นะครับมันจะมีท่อส่งน้ำสี่ไปสี่ทิศแล้วแต่ละปลายท่อของสี่ทิศเนี่ยมันจะมีแหล่งเก็บน้ำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นในเวลานั้นเราก็ปั่นจักรยานที่เนี่ยสูบน้ำให้เต็มนะฮะเราต้องการใช้น้ำท่อไหนก็เปิดน้ำสายท่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่จะทำให้การดูแลรักษาป่าป้องกันไฟป่าเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังโครงการยังไม่สมบูรณ์นะฮะป่าใหม่ที่เรากำลังปลูกเนี่ย ตรงนั้นยังเป็นที่ที่ว่างเปล่านะครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะพยายามปลูกป่าที่เป็นลักษณะที่ปลูกป่าหลายอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง นะคือในเครือข่ายเราเนี่ยเรา พูดกันจนขึ้นใจเลยนะครับว่า เราปลูกป่าเนี่ย
ได้ครับที่แถวก็ได้
ปลูกสามอย่างไม่ใช่ประโยชน์แค่สี่อย่าง อย่างน้อยต้องได้ห้าอย่างหกอย่างนะครับ คือจะต้องได้ใช้ไม้กินไม้ใช้สอยนะฮะไปปลูกป่าสร้างระบบภูระบบภูมิอากาศที่ดีเนาะระบบนิเวศที่ดี แต่เรายังมองไปไกลกว่านั้นครับการปลูกป่าคือการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นะชุมชนต้องเรียนรู้จากตรงนี้นะแล้วเราจะพยายามยกระดับขึ้นไปอีกว่าการปลูกป่าเนี่ยมันคือการสร้างแหล่งเรียนรู้ของเด็ก นะเราจะพยายามคุยกับทางโรงเรียนว่าน่าจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องป่า เด็กสามารถเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สามารถเรียนวิศวะได้เลยนะจากตรงนี้โดยที่เราต้องยกเลิกความคิดว่าเด็กประถมเนี่ยเรียนได้แค่นั้นแค่นี้ไม่ใช่ นะเราอยากจะให้เห็นว่าเด็กประถมเนี่ยเรียนวิศวะเบื้องต้นได้ อย่างตอนนี้สูบจักรยานเนี่ยจะเห็นว่ามันหนักนะเพราะมันต่อสายพานตรง แต่เดี๋ยวต่อต่อไปเนี่ยนะฮะจะพอเด็กนักเรียนเข้ามาเริ่มเรียนเนี่ยจะเริ่มสอนแล้วว่าถ้าคุณติดพูเล่เข้าไปเนี่ยนะมันก็จะเบาขึ้นไอ้ตรงนี้มันทำไมมันเบาขึ้นได้ได้ยังไงอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันจะค่อยๆพัฒนาการทีละ step step มันจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับและเด็กก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปโดยที่ไม่ต้องไปนั่งท่องจำ นะก็จะมีประสบการณ์ชีวิต นะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างกันอยู่ตลอดเวลา นะปีนี้ก็เชื่อว่าเอ่อเราจะพัฒนาการไปอีกแล้วที่นี่เนี่ยดีอย่างเนี่ยเครือข่ายที่เรามาเนี่ยปีวันนี้นี่เขาก็มาจากหลายหมู่บ้านมาช่วยกันปลูก เขาก็จะมาเรียนรู้จากที่นี่นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมีการปลูกป่าที่นางิ้วนาโพกับที่บ้านทุ่งบ่อ คนที่นี่ก็จะไปนะแล้วเวลาไปนี่ไม่ใช่ไปตัวเปล่า เขาจะหยิบพันไม้ที่หมู่บ้านเขามีสิ่งดีๆที่เขาอยากจะไปฝากเพื่อนเนี่ยเอาไปด้วย นะฮะเพื่อที่ว่าอะไรตรงนู้นก็จะเป็นป่าที่มีความหลากหลาย แล้วมันก็จะสร้างความสัมพันธ์เป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดของเรานะฮะซึ่งเราก็ดีใจครับที่ชาวบ้านก็เติบโตมาเยอะนะฮะแล้วที่นี่ก็ผมเชื่อว่าเราจะทำอะไรได้อีกมาก
ประเทศไทยนะคะ
ครับ
จริงแล้วของโครงการนี้ค่ะก็คือเป็นโครงการความร่วมมือของกฟผ.กับของทีมม.ธรรมศาสตร์นะคะที่เราทำร่วมกันมานานแล้วแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการพลังชุมชนเพื่อเพื่อความยั่งยืนนะคะอันนี้ทางกฟผ.ก็ได้สนับสนุน งบประมาณให้กับอาจารย์นะคะทั้งหมดก็ ปีละสิบล้านบาทนะคะอันนี้ ในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บ้านโคกศรีค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของงานโครงการนะคะที่เราทำร่วมกันมาแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ พยายามทำให้เกิดความต่อเนื่องแล้วก็เกิดความยั่งยืนนะคะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้มี มี เรียกว่าเป็นเป็นตลาดของชุมชนแล้วก็อยู่ในชุมชนเองมีแหล่งผลิตออกซิเจนนะคะของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะให้เกิดกับชุมชนแล้วเราก็อยากจะให้โครงการนี้ค่ะอยู่ต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ลูกหลานเนี่ยต่อไปก็จะมีแหล่งแหล่งอาหารกินในพื้นที่ของชุมชนเองด้วยแล้วก็เราอยากจะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ของเศรษฐกิจซะด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ที่เรากำลังมองอยู่ว่าทำไงจะให้มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมาได้เพราะว่า ในเรื่องของอาหารอย่างเดียวมันก็คงจะสมัยนี้นะคะก็ต้องเป็นเรื่องของปากท้องร่วมของเศรษฐกิจที่เราจะต้องหา ดูแลของลูกหลานต่อไปด้วยนะคะให้เขาอยู่ได้ยังไงแบบว่า มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะเรื่องของอาหารถ้ามีแล้วเนี่ยก็คงยั่งยืนแล้วแต่ว่าเรื่องของที่จะต้องไปอยู่กับโลกภายนอกของลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเพิ่มเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามานะคะที่จะทำต่อค่ะยังไม่เห็นคนมานะคะก็ยัง เอ๊ะจะมีคนมาหรือเปล่าแต่พอเห็นอย่างนี้ก็มีทุกรุ่นนะคะพอเราเห็นทุกรุ่นที่มาร่วมนี่ก็ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นไปได้ดีตามที่เรากำหนดไว้ตามเป้าหมายนะคะเห็นทั้งมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มาร่วมกันอันนี้น่าจะเป็นการถ่ายทอดก็ตอนนี้เราก็เอ่อเรียกว่าเป็นโครงการใหญ่นะคะที่กฟผ.ตอนนี้กำลังจะทำเป็นปลูกป่าล้านไร่แล้วก็คิดว่าโครงการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปลูกป่าล้านไร่ด้วยเหมือนกันที่จะทำเรื่องของลดเอ่อ คาร์บอนเอ่อสร้างคาร์บอนลดคาร์บอนแล้วก็สร้างออกซิเจนให้เกิดขึ้นของคาร์บอนดิสเครดิตด้วยนะคะที่เราจะเข้าไป คือถ้าเกิดมีโครงการดีๆเพื่อเกิดสร้างความยั่งยืนให้เกิดทางไม่ว่าของชุมชนระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับประเทศเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมและเราก็มีการประกาศเป้าหมายชัดเจนนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การปลูกป่าในวันสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านนะครับบ้านโคกศรี อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเขามีเขากำหนดเป็นวันวันที่ยี่สิบมิถุนาของทุกปีนะครับเป็นวันสิ่งแวดล้อมประจำหมู่บ้านนะครับ เริ่มแรกเลยนี่ก็คือทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้มาปลูกป่าร่วมกับชาวบ้านเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วชาวบ้านเขาก็คิดต่อว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นวันสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านเนี่ยทางชาวบ้านเขากำหนดเลยว่าวันที่ ยี่สิบ ของทุกปีเนี่ยเป็นวันสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านนะครับ ทุกปีก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่าในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอ่าเป็นประจำทุกปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับนะฮะนะฮะก็ ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คือเรามาสนับสนุน ตามความต้องการของชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาอยากที่จะ สร้างพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ ให้กับ ชุมชนนะครับเป็นแหล่งอาหารเป็นป่ามีประโยชน์หลายอย่างนะครับนะอันนี้ก็คือเราเราทำตามความต้องการของชาวบ้านซึ่งก็จะสอดรับกับทางนโยบายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่จะ เรื่องเรื่องของ การแก้ปัญหาโลกร้อนนะครับนะฮะแล้วก็ทำให้เรื่องของของคาร์บอนที่เป็นศูนย์นะครับอันนี้ก็สอดรับกันพอดีนะครับนะ
ได้มาร่วมหลาย
ก็
ๆ ปีนี่เห็นการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
โอ้เห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างพื้นป่าที่ที่บริเวณนี้นะครับก็ก็ในเรื่องของความสมบูรณ์ก็กลับคืนมานะครับเรื่องเห็ดเรื่องอาหารจากป่านี้ก็มากขึ้นนะครับแล้วก็ปีที่แล้ว ที่ บริเวณที่เป็นหนองน้ำนี้เดิมเดิมมันจะเป็นที่เขาขุดดินไปทำถนนแล้วก็ไม่ได้เป็นสระแบบนี้นะครับ ก็ได้รับ งบประมาณของทางจังหวัดมาขุดลอกนะครับปีที่แล้ว เราก็ได้มาปลูกป่ารอบๆนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วเป็นสถานการณ์โควิดเราก็ปลูกป่าแบบออนไลน์นะครับนะก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านก็สนับสนุนงบประมาณสนับสนุนเป็นเงินเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับต้นไม้ เติบโตรอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับว่าเราสร้างพลังให้กับชุมชนด้วยนะครับแล้วแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกับชุมชนเครือข่ายใกล้เคียงทั้งที่ขอนแก่นและที่ที่ อุดรก็เหมือนกับชาวบ้านได้เห็นได้แข่งกันได้แข่งได้ร่วมไม้ร่วมมือกันดูแลนะครับก็จะเห็นว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นไม้รอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านที่นี่ครับ
ครับ
ปีที่สี่เหรอครับ
อ่าทีมงานทีมงาน
ปีที่สี่ที่ที่สี่ครับ
ครับ
ปีที่สี่เราเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองบ่
อ่าจริงๆวันนี้นะครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
ชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็มามาเริ่มตั้งเป็นวันสิ่งแวดล้อมในปี
นะครับชาวบ้านโคกศรีได้มาปลูกต้นไม้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ บ้านที่มีภารกิจในเรื่องสวนไร่นานะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ได้มาลงทะเบียนแล้วก็ปลูกต้นไม้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ก็ ปีนี้มีคนมาร่วมหลาย
ครับ
แล้วก็มี
อ่าเพราะว่าเขาต้องรีบไปทำงานนะครับ
มีผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆมาร่วมรู้สึกจั่งใดแหน่ครับ
แต่คนที่เห็นในวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ
ก็
ที่มาร่วมพิธีเปิด
ดีใจครับที่
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
มีหลายภาคส่วนมาสนับสนุนแล้วก็มาร่วมในพิธีเปิดนะครับ
อ่าจริงๆชาวบ้านเราได้ได้ได้ทำ
ในการปลูกป่าในครั้งนี้ก็
กิจกรรมไปแต่เช้าแล้วนะครับ อืม
ก็ดีใจครับก็
วันนี้หลายคน
ก็เป็นหน้าเป็นตาของบ้านโคกศรีนะครับ
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพื้นที่ป่าเยอะแยะปลูกไปทำไม
ของชุมชนโคกศรีเฮานะครับก็
อ่าปลูกไปทำไมนะครับ
ขอขอบคุณนะครับ
การปลูกป่าไม่ใช่เรื่องต้นไม้อย่างเดียวนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเข้ามาให้การ
การปลูกป่าคือการ นะครับความคิดปลูกความรู้สึกปลูก
สนับสนุนหรือว่าเขามา ร่วมปลูกป่านำในปีนี้นะครับ
จิตใจนะครับ การมีส่วนร่วมของคนนะครับในในการที่
ชาวบ้านให้ความร่วมมือบ่
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดีครับ
จะร่วม ป่าอนุรักษ์ป่าด้วยกันนะครับ
ชาวบ้านนี่เฮาสิให้มา
ป่าตรงนี้จะเห็นว่าสองสามปีมานี้นะครับที่ชาวบ้านร่วมกันทำกิจกรรมด้วยกันมาตลอดเนี่ยนะครับ
มาช่วงเช้า มาปลูกแล้วก็กลับถ้าผู้มีภารกิจ
ทุกคนเคารพกฎกติกานะครับไม่มีไฟป่าไม่มีการ
ครับ ถ้าผู้ใดบ่มีภารกิจก็สิได้อยู่ในวิธีร่วมนะครับ
ครับผม
ตัดไม้
ครับ
นี่แหละครับได้รับ
ทำขึ้นทุกทุกปีทุกทุกปีนะครับ
ประโยชน์ที่ชุมชนได้รับก็คือเพิ่ม
เพื่อให้คนได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกัน
พื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียว แล้วก็เพิ่ม
นะครับ ปลูกป่าเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ปลูกป่าได้ต้นไม้
เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับไม่มีระบบน้ำมีหยังแล้วก็จะเฮ็ดให้
ได้ต้นไม้เข้ามา เสริมความอุดมสมบูรณ์ของป่า
ในป่านี่มีแหล่ง
และบาง
อาหาร
ชนิดก็จะเห็นว่าไม้ต้นบางชนิดจะเป็นไม้ผลนะครับ
ก็มี เห็ด มีสัตว์ป่า นะครับ
เราคาดว่าปลูกไม้ผลไม่ใช่ว่าให้คนอย่างเดียวนะครับไม้ผลอาจจะเป็น
ที่ที่ ที่คนในชุมชนได้รับ ได้รับประโยชน์คือหลักๆก็คือเห็ดนะครับ
ผลไม้นะครับให้สำหรับ
ฤดูหน้าเห็ดนี่เห็ดจะเยอะนะครับ
สัตว์ป่าหรือต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณจีรทรัพย์ เป็นนายกสโมนายกสโมสรโรตารี่ศิลปาคมอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมบ้านโคกศรีนะคะ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกๆวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ สำหรับวันนี้มี โครงการที่ทางหมู่บ้านเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษก็คือปั่นไปปลูกนะคะ โดยจะมีการปั่นจักรยานเพื่อผันน้ำนะคะ น้ำตัวนี้จะนำไปใช้ในการปลูกรดน้ำต้นไม้ในป่า แล้วก็ยังช่วยป้องกันป่าอีกด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ได้มาเห็นชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือร่วมใจกันในการปลูกป่ามากนะคะ ก็ชาวบ้านทุกๆคนรวมทั้งนักเด็กนักเรียนด้วยนะคะ ก็มาช่วยกันปลูกป่าค่ะ สนุกสนานมากเลยค่ะ ถ้าทางหมู่บ้านมีกิจกรรมหรือโครงการดีๆอย่างนี้อีกทางสโมสรโรตารี่ศิลปาคมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะนำพาสมาชิกทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกับทางหมู่บ้านโคกศรีค่ะ
ดีใจครับให้ความร่วมมือทุกอย่าง เพราะว่างานกุศลนี่ พวกชมรมเสือพันปีนี่ยินดีครับ สนับสนุน เพราะว่าผมประธาน อายุเจ็ดสิบเก้าปีตอนนี้ครับ เกือบแปดสิบละตั้งมาตั้งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เป็นประธานที่ปรึกษา รองนายก รอง ทั้งสองท่านแล้วก็มี ประธานสภาแล้วมีเลขาของท่านนายก มีผอรตพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนาดีผอผอ ชื่ออะไรพรพิมล
ร่วมในโครงการนี้
ร่วมร่วมในโครงการด้วยเป็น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 สมาชิกอุปถัมภ์ ชมรมเสือพันปีเราจะอยู่ได้ก็เพราะมีสมาชิกชมรมผู้อุปถัมภ์ครับ เราต้องการเงินตรงนี้เอามาใช้ตรงนี้ครับถ้าไปไกลก็ ใส่รถไปครับแล้วก็เอาเงินที่เราได้นี่ ก็ไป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 ทำทำประโยชน์ในกิจกรรมของชมรม เงินไม่มีครับตั้งขึ้นมาเองครับตั้งตั้งโดยที่เรา ร่วมกันขอเงินสนับสนุนจาก จากผู้สนับสนุนผู้ผู้เขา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 มีความ สมัครใจมีจักรยานวันนี้ท่านประธานที่ปรึกษาก็มาท่านนายกเมืองแมนนายก เนี่ยท่านก็อยู่ตรงนี้ด้วยท่านก็มาด้วยครับครับ